สวัสดีครับ ขวัญชัยเฟอร์นิเจอร์ฉะเชิงเทรานะครับผมวันนี้ก็ มีสินค้ามาให้ลูกค้าได้รับชมรับฟังนะครับ มีทั้งมานำเสนอขายนะครับ แล้วก็มีทั้ง ขายไปแล้ว และเอามาให้ชมนะครับ เอามาให้ชมนะครับสำหรับคนที่ชื่นชอบนะครับในงานไม้แล้วก็คนที่รักในงานไม้นะครับผมอ่ะชุดไหนขายแล้วไม่ว่ากันเนาะสินค้าที่ร้านเราก็จะมีประมาณนี้นะครับ เอามาเป็นแบบอย่างให้ดูนะครับว่ามีประมาณนี้นะครับนี่ครับไม่ว่าจะเป็นชุดชุดไม้ชิงชันนะครับ หรือว่าชุดโต๊ะพยุงนะครับนี่ครับไม้พยุงโอ้โหชุดนี้ใหญ่มากนะครับโต๊ะกลม โต๊ะกลมไม้พยุงตัวนี้นี่หนาแบบ หนาสองนิ้วกว่านะครับผมหนาสองนิ้วกว่านี่ครับอันนี้ขายแล้วนะครับผมขายแล้ว เนี่ยแล้วก็ไม้ไม้ชิงชันนะครับไม้ชิงชันชุดรับแขกหนาหนาใหญ่ๆเลยนะครับชิงชันทั้งชุดเลยพื้นนั่งไม้แผ่นเดียวนะครับนี่ชุดนี้ก็ขายแล้วนะครับลูกค้าแบบคัดสรรไปแต่แบบโอ้โห เนี่ยไม้สวยมากนะครับไม้สวยมากสินค้าที่ร้านก็มีประมาณนี้นะครับ อ่า นี่ครับ ตอนนี้มีไม้แดงไม้ประดู่ไม้มะค่านะครับแล้วก็โต๊ะหมู่ไม้พยุงนะครับนี่ครับชุดโต๊ะหมู่ไม้พยุงโอ้โหชุดนี้สวยจริงๆนะครับ โต๊ะหมู่ไม้พยุงชุดนี้สวยจริงๆ สวยแบบไร้ที่ตินะครับหมู่เก้านะครับหมู่เก้าหน้าเก้าสวยไร้ที่ติสวยมากๆสวยมากๆเลยนะครับนี่ครับ โอ้โห นะครับสวยตะลึงเลยนะครับชุดนี้ สวยไร้ที่ติเลยนะครับ นี่ครับ โอ้โหสวยมากๆสามชุดนี้นะครับสามชุดนี้ ขายไปเอ่อให้แบบ เอ่อพ่อค้าแม่ค้านะครับเขาเอาไปออกต่ออีกทีนะครับเนี่ยครับเขาเอาไปออกต่ออีกทีคือเขามีมุมนะครับเขาที่สามารถที่จะไปได้ต่อนะครับเพราะว่าไม้พวกนี้หายากนะครับหายากเราก็แบ่งปันกันนะครับผม นี่ครับ สวยมากนะครับไม้เหลืองๆแดงๆเหลืองๆดำๆนะครับ แล้วก็ตอนนี้ที่มีเสนอขาย เนี่ยครับโต๊ะบัญชีโต๊ะบัญชีกับโต๊ะอาหารไม้มะค่านะครับเดี๋ยวมาดูกันครับว่าแต่ละชิ้นแต่ละชิ้นเนี่ยขนาดราคาเท่าไหร่นะครับ อ่ามาดูที่ชุดนี้นะครับ ชุดนี้เป็นไม้มะค่านะครับ ชุดนี้เป็นไม้มะค่า เก้าอี้แปดตัวนะครับ โต๊ะกว้างเนี่ยอยู่ที่หนึ่งร้อยหกเซนติเมตรนะครับ โต๊ะกว้างหนึ่งร้อยหกเซนติเมตร ยาวสองเมตรนะครับ สี่หมื่นห้าพันบาทนะครับ ตัวนี้จะบอกว่าไม้หนามากนะครับ ไม้หนา ร่วมๆสามนิ้วนะครับ หนาสองนิ้วครึ่งนะครับ ไม้หนาสองนิ้วครึ่ง อ่า ไม้หนาสองนิ้วครึ่งนะสำหรับตัวนี้นี่หนาสองนิ้วครึ่ง ไม้แผ่นเดียวนะครับ กว้างหนึ่งร้อยหกเซนยาวสองเมตรนะครับ กว้างหนึ่งร้อยหกเซนยาวสองเมตร ชุดนี้สนนราคาอยู่ที่ สี่หมื่นห้าพัน บาทนะครับ พร้อมด้วยเก้าอี้ไม้มะค่าแปดตัวนะครับ เก้าอี้เป็นไม้แผ่นเดียวทั้งหมดเลย นี่ครับ อ่า เก้าอี้เป็นไม้แผ่นเดียวทั้งหมดเลยนะครับ โอ้สวยจริงๆนะครับ ชุดนี้ เก้าอี้ไม้แผ่นเดียวนะครับ แปดตัว โต๊ะเนี่ยกว้างเมตรกว่านะครับ หนาเกือบสามนิ้วนะครับ หนาสองนิ้วครึ่งนะครับ เอ่อหนึ่งร้อยหกเซนนะครับ กว้าง แล้วก็ยาวสองเมตรนะครับ หนาสองนิ้วครึ่งนะครับ สี่หมื่นห้าพัน บาท นี่หนาปึกเลย หนักมากนะครับ ตัวนี้หนักมาก เมื่อกี้ยกกันสี่ห้าหกคนนะครับ ไม้แผ่นเดียวหนาๆ ใครชอบแบบนี้ก็ที่ขวัญชัยเฟอร์นิเจอร์นะครับ ฉะเชิงเทราตอนนี้มีรุ่นนี้อยู่นะครับ วันนี้ก็วันที่สิบนะครับ วันที่สิบอ่าวันนี้วันที่รีวิวนะ วันที่สิบพฤษภาคม วันที่สิบพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับ กว้างหนึ่งร้อยหกเซนยาวสองเมตร หนาสองนิ้วครึ่ง ไม้แผ่นเดียว ขากึ่งนะครับเนี่ยครับเป็นขากึ่งใหญ่ๆแบบนี้เลย นี่สังเกตเห็นไม้นะ เนื้อไม้หนา หนาปึกเลยนะครับ พร้อมด้วยเก้าอี้ล้อมอยู่แปดตัว แล้วก็มาที่ตัวต่อไปนะครับ ตัวนี้เป็นโต๊ะบัญชีนะครับ โต๊ะบัญชีไม้มะค่าไม้แผ่นเดียว ไม้แผ่นเดียวไม่ว่าจะเป็นด้านข้างนะครับ ด้านหน้า ด้านบนนะครับ เป็นไม้แผ่นเดียวทั้งหมดเลย นะครับผม กว้างอยู่ที่แปดสิบสองเซนติเมตรนะครับ ความกว้าง กว้างอยู่ที่แปดสิบสองเซนติเมตร ความยาวหนึ่งร้อยแปดสิบสองเซนติเมตรนะครับ ตัวนี้สนนราคาอยู่ที่ สี่หมื่นแปดพัน บาท อ่า ตัวนี้ สี่หมื่นแปดพัน บาทนะครับ ยาวหนึ่งร้อยแปดสิบสองนะครับ กว้างแปดสิบสี่ ไม้แผ่นเดียวนี่ไม้สวยๆอีกแล้วนะครับ สินค้าที่ร้านเรานะครับ คัดแต่สินค้าดีมีคุณภาพนะครับ คัดแต่ของสวยของดีนะครับ ตัวนี้นะครับ ยังใส่มือจับไม่ครบนะครับ ยังใส่มือจับไม่ครบ นี่ติดมือจับไปสองลูกนะครับ แล้วก็ยังเหลือมือจับอีกห้าหกตัวนะครับผมยังใส่ไม่ครบนะครับ ตัวนี้เป็นเจ็ดลิ้นชักนะครับ แต่ว่าก่อนลูกค้าซื้อเนี่ยเดี๋ยวเราจัดใส่ครบนะครับ ตอนนี้มือจับที่ร้านหมดนะครับผม อ่าขาลอยแบบนี้นะครับ พื้นลิ้นชัก เดี๋ยวมาดูกันพื้นลิ้นชักเป็นไง พื้นลิ้นชักนะครับ เป็นไม้มะค่า เป็นไม้มะค่าทั้งชุด พื้นเขาเนี่ยเป็นไม้แผ่นเดียวนะ พื้นเป็นไม้แผ่นเดียว หน้าโต๊ะก็เป็นไม้แผ่นเดียว นะครับ ด้านเคิงด้านข้างนะครับ ด้านหน้าด้านหลังเป็นไม้แผ่นเดียวทั้งหมดเลยนะครับ ลูกค้าหมดกังวลหมดปัญหาไอ้พวกเรื่องไม้หดแตกห่างพวกนั้นไปเลยนะครับ ลูกค้าไม่ต้องกลัวปัญหาเหล่านั้นนะครับนี่ครับ สวยงามมาก สวยงามมากๆนะครับ แล้วเดี๋ยวพาไปดูสามชุดนะครับที่เอ่อขายไปนะครับผมนี่ครับ อันนี้เป็นโต๊ะหมู่หมู่เก้าไม้พยุงนะครับ อ๋อหมู่เก้าไม้พยุงชุดนี้สวยมากโอ้โห นะ สวยจริงๆนะครับใครมีเอ่อประดับบ้านไว้นี่ ถือว่าแบบ สวยมากๆเลยนะครับเป็นไม้พยุงล้วนๆนะครับเป็นแก่นดำๆแบบนี้เลยนะครับไม้พยุงล้วนๆแก่นดำๆแบบนี้ เนี่ย หายากมากๆแล้วดูลายเขาโอ้โห เนี่ยครับ ดูลายเขาลายลายสวยมากๆเลยนะครับ แก่นล้วนๆเลย สุดจัด ชุดนี้สุดจัดนะครับสุดจัดสุดจริงนะครับ เนี่ยตัวหมู่นะครับ ตัวหมู่บูชาหมู่เก้านะครับฐานยาวหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับ ความกว้างจะอยู่ที่เอ่อเก้าสิบสี่เซนนะครับยาวหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับ ชุดนี้ถ้าซื้อขายนี่ก็สนนราคาอยู่ สี่หมื่น กว่าบาทนะครับ สี่หมื่น กว่าบาท ความสวยความงามนะครับดูความลายของเขานะครับ ดูไม้นะครับดูไม้นะครับดูความลายของเขานะครับ โอ้ดูความลายของไม้นะ โอ้โหดูความลายของไม้นะครับ ความสวยของไม้ความลายความดำความเขียวของไม้นะครับ สวยมากมีเสน่ห์มากนะครับชุดนี้ ก็ ลูกค้าเอาไปออกต่ออีกทีนะครับขอให้ได้กำไรเยอะๆนะครับผม นะครับหายากนะครับพวกนี้หายาก แล้วก็แบบนี้นะครับตัวนี้เอ่อไม้ชิงชันนะครับตัวนี้ไม้ชิงชันหนึ่งชุดมีหกชิ้นนะครับพื้นนั่งไม้แผ่นเดียวแบบนี้เลยโอ้โห นะครับชุดนี้ก็สวยแบบอภิมหาโคตรสวยเลยนะครับผมชุดนี้ก็อภิมหาโคตรสวยเลย นะครับ ขนาดเอ่อพ่อค้าแม่ค้าด้วยกันนะครับยังหลงไหลในเสน่ห์ งานไม้แบบนี้เลยนะครับผม พ่อค้าแม่ค้าด้วยกันนะครับคือเห็นไม้แบบนี้มองเห็นกำไรเลยนะครับผมมองเห็นเลยเพราะว่ามันหายากแล้วมันขายง่าย นะครับเวลาที่ร้านมีเนี่ย มันจะมีเข้ามาน้อยนะครับมีเข้ามาน้อยมีจำนวนจำกัดเพราะฉะนั้นนะครับเวลาผมลงรีวิวหน้าเพจนะครับหน้าเพจหน้าเฟซเนี่ย ลูกค้า สามารถที่จะเลือกซื้อเลือกหาได้เลยนะครับถ้าเจอนี่แบบตัดสินใจให้ไวเลยนะครับผมถ้าเจอเนี่ยเพราะว่ามันจะไม่ได้มีมาบ่อยๆนะครับตัดสินใจให้ไวเลยนะครับของเราเนี่ยนอกจากลูกค้าซื้อไปใช้เนี่ยยังมี พ่อค้าเนี่ยที่เล็งเห็นความสวยงามนะครับก็เอาไปเก็งกำไรเหมือนกันนะครับผม อ่าชุดนี้ สวยชุดนี้สวย นี่ครับดูไม้นะครับ ไม้แผ่นเดียวทั้งหมดเลยนะครับ นี่ครับ สังเกตนะครับไม้ชิงชันเนี่ยจะออกแดงๆนะครับแล้วก็ไม้พยุงอันนี้ไม้พยุง อันนี้ไม้พยุงไม้พยุงเขาจะดำกว่านะไม้ชิงชันจะออกแดงๆ แล้วก็ชุดนี้ไม้พยุงนะครับผมนี่ครับ โต๊ะ โต๊ะกลมนะครับเมตรยี่สิบ โต๊ะกลมเมตรยี่สิบนะครับ เก้าอี้สี่ตัวพร้อมด้วยเก้าอี้สี่ตัว โอ้ลายเขาก็สวยนะครับ ชุดนี้ได้หนานะครับชุดนี้ได้หนาได้ความหนาของเขา หนามาก หนาแบบหนาเปอะเลยนะครับผม นี่ครับ อ่า ประมาณนี้นะครับวันนี้ออกมาประมาณนี้นะครับก็จะเอ่อที่ขายเป็นหน้าเป็นตาเลยก็โต๊ะบัญชีกับเอ่อชุดอาหารชุดนั้นนะครับผมพวกนี้ก็ขายไปแล้วเอามาให้ชมนะครับ นี่ตัวนี้เขาทำสวยนะขาเขาก็เป็นไม้พยุงพวกโครงพวกเอ่อเสาตั้งนี่เขาเป็นไม้พยุงหมดเลยนะครับ ไม้ประมาณหนึ่งสองสามสี่ห้าหกแผ่นนะครับไม้หกแผ่น ไม้แผ่นไม่ใหญ่พวกไม้พยุงในแผ่นไม่ใหญ่แต่ว่าชุดนี้ได้ได้ได้ไม้หนานะครับได้ความหนานะครับชุดนี้ได้ความหนาไม้แผ่นไม่ใหญ่นะครับแต่ได้ความหนา แล้วก็ชุดนี้ก็ได้ความหนานะครับ ไม้หนาเอ่อน่าจะร่วมๆสองนิ้วนะครับ ชุดนี้ไม้หนาร่วมๆสองนิ้วพื้นนี่จะเป็นไม้แผ่นเดียวทั้งหมดเลยนะครับผม เนี่ย สวยปุ๊บเลยนะครับ โอ้แต่ละชุดแต่ละชิ้นนะครับ แต่ละชุดแต่ละชิ้นสวยๆนะครับวันนี้ก็มีมาให้ชมประมาณเท่านี้นะครับถ้าชอบสินค้าที่ร้านเรานะครับโต๊ะบัญชีเนี่ยนอกจากตัวนี้นะโต๊ะบัญชีนอกจากตัวนี้นะนี่ครับไม้มะค่าไม้ประดู่นะครับ นี่ครับมีไว้ให้ที่ร้านนะครับเลือกซื้อเลือกหาเนี่ยเป็นไม้แผ่นเดียวทั้งหมดเลยนะนี่ก็สวยนะครับสวยๆทั้งนั้นเลยนะครับไม้แผ่นเดียวทั้งหมดเลยลูกค้ามาเลือกซื้อเลือกหาที่ร้านได้เลยนะครับผมอ่ามาเลือกซื้อเลือกหาที่ร้านได้เลย เดี๋ยวพาไปดูแถบนู้นนะครับ เป็นพวกโต๊ะประชุมก็มีนะครับโต๊ะประชุมสามเมตรสามเมตรครึ่งนะครับสองเมตรครึ่งนะครับนี่ครับไม้มะค่าไม้แผ่นเดียวสวยๆแบบนี้นะครับอ่าแบบนี้ก็มีที่ร้านนะ นี่ครับยาวๆหนาๆเลยนะครับแล้วก็ขากึ่งแบบนี้นะครับประมาณนี้นะครับผม โต๊ะอาหารไม้พยุงนะครับโต๊ะอาหารไม้พยุงโต๊ะกลมไม้พยุงนะครับ นี่ครับ สวยๆแบบนี้เลยนี่ครับ นี่ยังมีที่ร้านนะครับ นี่ครับ เราของสวยของดีของเด็ดนะครับคัดสรรรวบรวมไว้ให้ที่นี่หมดแล้วนะครับมาที่เดียวนะครับ ได้ครบหมดเลยนะครับโต๊ะตู้เตียงนะครับ ชุดอาหารนะครับมีให้เลือกมากกว่าสี่สิบชุดนะครับผม นี่ครับ ชุดอาหารมีให้เลือกมากกว่าสี่สิบชุดนะครับ อ่าเนี่ยครับไม้แผ่นเดียวก็มีไม้สักก็มีไม้มะค่าก็มีไม้ประดู่ไม้พยุงไม้กระถินก็มีนะครับผมนี่ครับ เนี่ยแต่ละชุดสวยๆงั้นเลยนะครับ นี่ครับอันนี้ไม้มะค่านะครับไม้มะค่า นี่ไม้พยุงก็มีนะครับไม้พยุงชุดอาหารนะครับโต๊ะลีโต๊ะเหลี่ยมนะครับมีหมดเลย นะครับเรารวบรวมไว้ให้เยอะแยะนะครับเต็มร้านเลยนะครับผม อ่า นี่ครับชุดอาหารนะครับสี่สิบห้าสิบชุดนะครับโซฟานั่งนะครับ ไม้แผ่นเดียวนะครับโซฟานั่งแบบนี้นะครับหรือว่าลูกค้าอยากดูเอ่อแบบพิเศษนะครับก็ทักไลน์เข้ามาได้เลยนะครับศูนย์ แปด ห้า ศูนย์ แปด สอง แปด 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 หนึ่งนะครับเดี๋ยว <coughs> ผมจะส่งนะครับลูกค้าก็ถามมาว่า สนใจโซฟาหรือสนใจชุดรับแขกอยากดูอะไรนะครับก็แจ้งมานะครับเดี๋ยวเราส่งให้ดูนะครับ นี่ครับ หรือเข้าไปดูที่หน้าเพจ Facebook ได้นะครับขวัญชัยเฟอร์นิเจอร์ฉะเชิงเทรานะครับชุดรับแขกนะครับชุดรับแขกไม้ประดู่นะครับ ชุดรับแขกไม้มะค่า เนี่ยชุดรับแขกก็เยอะนะครับชุดรับแขกก็เยอะ ตอนนี้หลังร้านกำลังจะมีชุดรับแขกไม้พยุงนะครับออกมาอีกชุดสองชุดนะครับ อ่าเนี่ยชุดรับแขกหลายรุ่นนะครับหลายรุ่น ตู้เสื้อผ้าก็เยอะนะครับเป็นตู้เสื้อผ้าตู้เสื้อผ้าส่วนใหญ่จะเป็นไม้สักนะครับ ก็แนวประมาณนี้นะครับถ้าชอบสินค้าประมาณนี้นะครับขวัญชัยเฟอร์นิเจอร์ฉะเชิงเทรานะครับ ขออนุญาตฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจ พี่ๆน้องๆคนรักไม้นะครับผม นึกถึงเฟอร์นิเจอร์นะครับนึกถึงขวัญชัยเฟอร์นิเจอร์นะครับ คัดสรรแต่ไม้ดีมีคุณภาพนะครับต้องขวัญชัยเฟอร์นิเจอร์ฉะเชิงเทรานะครับขอขอบพระคุณมากๆครับ